นีน้องพวกเราแอดนร้านมาร่วมกับเอฟซ m โมบายเลยมีสปอร์ตไปในบ้างค้ามาชวก็สนุกครับเหมือนเหมือนมางานกีฬาไงเจอเพื่อนมาเจอกับเพื่อนครับผมใช่ครับก็ขอบคุณทางเอฟซีโมบายมากนะครับที่เชิญพวกเรามาในงานในวันนี้นะครับผมจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเล่นสกอาที่ครับผมใช่เกมนี้ก็มิ้งกับแท็กกันได้อยู่ด้วใช่ คนนี้เหมือนมาเที่ยวเนาะแล้วเป็นดีเจเปิดเพลงให้ทุกคนเต้นแล้วร้องเพลสนุกด้วยกันเหมือนมาเผยแพร่วัฒนธรรมให้ฝรั่งจู๊ดฮัลโหลพูดมาพูดมาพูดเพราะว่ามาร้องเพลงและมาเล่นเกมครับผมต้องบอกว่าถูกใจพวกเรามากๆเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเล่นประจำอยู่แล้วครับผมเออวิ่งก็เล่นประจำอยู่แล้วก็พอรู้ว่าเราได้มาร่วมงานเอ็กซ์ทีมออนไลนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยครับผม เ็แล้วป็นไงบ้างครับทุกคนคตร็มากพิถึงนะครับกาศแบบนี้หลังจากโควิดหลายปีก็เงียบไปอะไรอย่งผมรูว่าคืนคืแล้วสหรับผมอะผมตื่นเต้นมากเพาเป็นครังแรที่ผมได้มาสีลมผมรู้สว่ามันดูน่าสนุกมากวันนี้ตอนเล่นก็สนุกมากจริงด้วยครับก็ดีครับผมนัยามบุคลหรือว่าฟร้องจัปยังไงบ้างวันนี้เตรมใจมาเปียกเตที่แล้วดใก็ ครับผมคือเราเตรียมชมให้ทุกคนได้สนุกกันในปันสงการปีนี้นะเพื่ออยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราได้นะครับผมอย่างอุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยเราเน้นไหมครับผมก็เปิดเปิดเปินาเปิดสินาไม่เปิดสินครับแล้วก็มีดูแล้วได้แล้วแต่งงานด้วยแล้วอย่างอย่างอันนี้ก็คือที่เขาก็มีที่กั้นน้ำให้ด้วยนะครับกันพวกอุปกรณ์ต่างๆสนุกครับสนุกในบรรยากาศทุกคนเหมือนได้กลับมาแบบแฮปปี้ในสงกรานต์หลังจากที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยเราเเราหนสนุกมาก สนุกมากครับผมไม่เคยมาสีลมเลยและมาเล่นสงการสนุกมากเลยครั้งแรกอ่ะเนี่ยใช่ใช่ก็เลยม้วนจอยสนุกมากเลยครับแล้วจะเดินไปลุเดินตั้งแต่ตอนเัมือนกันหายใจไหมอาจจ์ไม่ทันมันดีไม่ทันไม่ทานคือจริงๆแล้วเราว่างเดี๋ยวมาแล้วอาจจะได้ม้วนจอยต่อที่นี่แต่ว่าสงการจะมีหลายวันมาก็ได้ครับผมตั้งค่าก่อนจุดจุดดีของทางเรียนรถไฟ มอวายกับทุกคนด้วยนะครับเป็นบู๊ที่มีกิจกรรมให้เล่นแล้วก็มีของรางวัลให้นะครับอยากให้ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมาแวะเล่นกันได้มาจอยกันได้นะคผมเพราะว่าสนุกแน่นอนใช่แล้วใครยังไม่โหลดแ c Mobile นะครับผมก็โหลดได้เลยแล้วก็ไปเล่นกันช่วงพักเที่ยวนะครับน่าปวดแของเลาหน่อ อ๋อคลิแบบที่คลิปแบบน่ามากกว่าที่คิดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคนคนอาจจะชอบเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์สหรับพวกเขาด้วยเขาแบบตอนแลกเขาจจะไม่ได้คิดว่าพวกเราจะปล่อยเพลงแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขปล่อยมาแล้วก็ค่อนข้างดีผมส่นตีวแบบค่อน้งดีครับผมจริงๆเมื่อวานเป็นงานแรกที่เล่นแล้วคนก็ลองได้กันแล้วอ่ะก็เลยแบบเออดีใจมากมีหน้าอะไรแบบให้าขอโทษให้เล่นกัเใ็นคลิปขอหรืออะไรงลิปชาเ์ลส์อะไรเฮ้่ยเราลงเวลาหนะจริงๆถ้าจะเป็นเพลงนี้ก็เต้นเต้นง่ายครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองเต้นกันดูนะครับผม หลังจากนี้งานของพวกเราจะยาวเปถึงสงกรางสองกลางครับผมก็มีนี่อีกครับมีนี่มีนี่อีกมีนี่จากส่วนของการยาวไหมครับสี่สิบห้าสิบหกใช่ครับก็มียาวๆไปครับผมก็เราก็จะมอบความสุขให้กับทุกคนในทุกๆวันครับเพื่อให้เป็นแบบเหมือนเริ่มต้นปีใหม่ของปีใหม่ไทยที่ดีสําหรับทุกคนนะครับผมใช่แล้วก็ปากนะครับปากร้านปาก ในปีนี้นะผมปีนี้3สิงหาคมนะครับก็จะมีอาราสคอนเสิร์ตนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเราติดตามรายละเอียดที่อาร์ตสเปซเชียลนะครับก็น่าตื่นเต้นมากๆ3สิงหาคมครับผมบอกไว้เลยว่าบัตรไม่แพงเออยังยังอ๋อยไหมครไม่รู้เลยเราก็ไม่เคยทำแทงอยู่แล้วนี่ยอ่าอ่ติดตามกันเนาะครับผมอยากให้ทุกคนเราติดตามกันนะครับโอเคขอบคุณอาร์ตการ์ด Welcome, Welcome to Star, to Star Society! Society.